ใหม่หมดจดนะ และสดเลยทุกระเบียบนิ้วนะครับผม V-Cross สามพัน ซีซีนะเว้ย อ่า ไม่มีนะ เรื่ององค์เรื่องอืดอะดูหอยก่อนจากโรงงานนะครับผม เทอร์บงเทอร์โบ มีพร้อมหมดเลยแถมพ่วงมาด้วย โฟร์ wheel drive ด้วย กดปุ่มคลายล็อกได้เลยเหมือนรถยุโรป Cruise Control นะ มีมาให้ครบหมดเลยพวงมาลัย multifunction นะครับ เอาไว้เล่นเพิ่มเสียงลดเสียงต่อบลูทูธอะไรได้ รวมถึงแล้วก็ไปจอใหม่เรียบร้อย ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร แอร์ดิจิตอลนี่ อันนี้มีมาให้เหมือน MU-X เลย โฟร์ wheel drive นะครับ Navigator ที่มีมาให้จากโรงงาน ท็อปจนแบบว่าไม่เหลือจะอะไรจะให้ท็อปกว่านี้อีกแล้ว เอาไปแค่ หกห้าเก้า พอ สบายๆนะ กับรถ โฟร์ wheel ถ้าใครมองหาอยู่ก็ต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ใหม่หมดจดนะ และสดเลยทุกระเบียบนิ้วนะครับผม กับวันนี้นะครับผม isuzu ไม่เรียกว่า ดีแม็ก ได้ป่าวะ เรียกว่า V-Cross แม่งเลย เออ V-Cross นะครับผมหน้าใหม่เรียบร้อยปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวกระบะ สี่ ประตู โฟร์ wheel drive ใหม่หมดแล้วจริงๆนะ ไม่มีกุญแจอีกต่อไปแล้วนะครับผม นอกจากว่าเราอยากจะใช้สำรองเพื่อเป็นการแบบแบตหมดอะไรเงี้ยเนาะ ถึงมีกุญแจมาให้ นอกนั้นคือกดปุ่มคลายล็อกได้เลยเหมือนรถยุโรปเป๊ะๆนะครับผมภายในสีน้ำตาล ยังคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมนะ ดีแม็ก เนี่ย ทำแบบหน้าตาแบบคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมแต่ตอนนี้แฝงด้วยออปชันแบบเต็มระบบเลยนะเว้ย เกียร์หก speed เกียร์ธรรมดาขอขายให้สายแคมปิ้งนะครับผม หรือคนที่แบบว่าต้องการแบบตัวท็อปอะท็อปสุดอะท็อปจนแบบว่าไม่เหลือจะอะไรจะให้ท็อปกว่านี้อีกแล้ว เป็นทั้งสี่ประตูด้วย โฟร์ wheel drive ด้วยนั่นเอง อื่นๆแล้วตัวล้อดิลูกค้าแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมใส่ยางมิชลินล้อขอบ สิบแปด นิ้ว รถภายในเนี่ยได้สีน้ำตาลนะ สวยนะ ส่วนใหญ่รถพวกนี้จะเห็นเป็น feel ของเบาะดำๆเนาะอันนี้ได้ feel แบบเหมือน บี เอ็ม อะ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า อะไรเงี้ยภายในน้ำตาล
ลายในหนังอะ
หล่อๆ ได้ feel ยุโรปยุโรปนิดๆนะครับผมปี สองพันยี่สิบ เป็นกระบะเกียร์หก speed นะ อ่า เป็นกระบะ โฟร์ wheel drive นะ ของครบ แอร์ดิจิตอล Navigator กดปุ่มสตาร์ท ทุกอย่างแบบมาล้นๆแน่นอน เอาไปแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอกับ V-Cross ที่ไมล์แท้แค่ หนึ่งแสน โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงดีกว่า ว่าสวยใสขนาดไหน รถมือเดียว ที่สำคัญซื้อสดไม่มีการเบิกแวตตามไปนะครับ Blue Efficient Technology ก็จริงนะ แต่ไม่ใช่พันเก้านะ V-Cross สามพัน ซีซีนะเว้ย อ่า ไม่มีนะ เรื่ององค์เรื่องอืดอะดูหอยก่อนจากโรงงานนะครับผม เทอร์บงเทอร์โบ มีพร้อมหมดเลยแถมพ่วงมาด้วย โฟร์ wheel drive ด้วย ดูเดิมของ ดีแม็ก อ่ะ ดูจากแผ่นเพจก่อนเลยแล้วกันนี่ มอกอยู่ครบ ไม่มีการขยับเกิดขึ้นเดิมๆจากโรงงานนะครับผมซื้อกลกลมกลมนี่ทุกจุดนะครับผม mark ยังอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับผมแก้ไม่มีการแกะ นี่มาวันนี้สำคัญนี่ถ้าพ่นหายเลยนะครับผมอย่างนี้คือเดิมๆทุกสัดส่วนนะครับผมไม่รวมถึงหัวน็อตในเดิมหมดฝากระโปรงไม่มีการไขนะครับผมรถเดิมๆนะครับผมรถแบบนี้นะ ไม่มีใครไปแต่งซิ่งอยู่แล้วเนาะ คือเขาแบบว่าเอาใช้แบบว่าผู้ใหญ่แบบว่า ขับหล่อๆนะขับไปได้ V-Cross เลยนะครับผมรถสวยๆแบบนี้นะครับผมมีมาให้พวกเราอีกแล้ว ในราคาต้องบอกว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ย ราคาน่ารักมากนะ ราคาโคตรน่ารักเลยและรถสวยๆด้วยนะครับ หัวหัวน็อตต่างๆไม่มีการไขเลยนะครับผมโอ้โหมีมาพิเศษตัวนึงดูดิอันนี้บางจัดเลย เนี่ยเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีการไขใดๆอย่างแน่นอนนะครับรถสวยๆรถเดิมๆแบบนี้ หกห้าเก้านะหกกลางๆไม่ได้ฝันไปนะครับผมถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วนะ ต้องมีเลขแปด นะครับผมสวยกิ๊กนะสวยใสนี่ยังล้างแค่ขึ้นมาถ่ายรูปนะเว้ยยังไม่ล้างเต็มร้อยเดี๋ยวก็ออกรถเราสปาให้เต็มระบบรวมถึงของเหลวทุกระเบียบนิ้วเลยจัดการให้นะครับผมไปดูบ้านอื่นกันต่อเลย พูดบ่อยนะเวลาซื้อสวยก็จะพูดบ่อยนะ เพราะว่ารอยอาร์คมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขามันเหมือนการพับไปป่ะ เออ isuzu เวลาซื้อทีไรก็จะพูดพูดทุกครั้งเลย มานะครับมานะครับอยู่ครบแต่ดูรอยพับนะจะไม่เหมือนชาวบ้านเว้ยมันจะไม่แบบพับพับมาเลยอ่ะยิ่งไปกันใหญ่นะยิ่งชนมายิ่งแก้ยากเลยอย่างเงี้ยนี่คือแบบเดิมๆเป๊ะๆเลยนะครับผมมาทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างรอยพับสวยๆเดิมๆจากโรงงานไม่มีการไขใดๆนะ แม้แต่แก้มก็ไม่เคยไขนะครับผมประตูบนไม่มีการไขประตูล่างไม่มีการไขอาร์คในตรงเดิมจากโรงงานนะครับผมกล้าโชว์ทุกจุดอยู่แล้วนะรถสวยรถเดิมรถบางๆแบบนี้นะครับผมและไม่ใช่รถประมูลด้วยนะครับ V-Cross ปี สองพันยี่สิบ โฟร์วิลได นะครับผมเกียร์ธรรมดาสี่ประตู แค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมชอบแล้วก็เบอร์เดิมเลยศูนย์แปดหนึ่งครับหกหนึ่งเก้า หกสามเจ็ดเจ็ดพร้อมซูพีครับรับสายเองทุกข้อความอย่างแน่นอนแล้วก็ชูช่องชาที่ซูพีมือสองนะครับผมชอบคันไหนก็ไปชมกันได้เลยมีรีวิวให้ดูกันรวมถึงหน้าจอนะ add มาได้เลยนะครับผมหน้าจอก็เราจัดการดูแลให้นะครับผมว่าจะเป็นรูปเพิ่มเติม location หรือว่าจะส่งรูปรถของท่านเนี่ยมาให้เราดูนะครับผมเราจัดการดูแลให้หมดเลยนะครับจะเป็นรถ turn อะไรต่างๆผมจัดการให้นะครับแต่รถบี้ต้องได้เดิมๆบางๆนี่ สวยจัด ชัดเจนนะครับ mark นี่นี่ mark พิเศษด้านในอยู่ข้างในด้วยเดิมๆจากโรงงาน mark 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 อยู่ครบหมดนะครับทุกอย่างสัดส่วนทุกอย่างเดิมๆนะผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น ฮึบอ่ากระดูกงูจัดไป นะครับ ก่อนออกนะก็ ของเหลวเต็มระบบนะครับผมตามแบบฉบับของพวกเราซูเปอร์พีรถมือสองนะครับผมจัดการให้ที่ศูนย์ของ isuzu เลยนั่นเองยังไม่ล้างจริงๆนะเว้ยรถสวยงามดีพร้อมใครชอบแบบนี้ก็รีบเลยนะนานๆมาคันจริงๆพันเก้าเราจะไม่ค่อยได้ซื้อละมาทีมาเป็น สามพัน V-Cross แม่งเลยต้องโดนๆจริงๆนะผมถึงจะมาให้พวกเราซูเปอร์พีรถมือสองดูได้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อขอเวลาสักครู่หนึ่งโอ้ด้านหลังนี่ดูง่ายเลยคนดูไม่เป็นยังดูได้เลยเนี่ยสบายเลยรถเดิมๆรถเดิมๆจากโรงงานนะครับผมดูมาด้านนี้อึ๊บนี่มาทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมไม่มีการแตะอะไรมาก่อนแน่นอนนะครับผมประตูจากโรงงานอยู่ที่เดิมครบหมดเลยนะผมไม่มีการชนใดๆเกิดขึ้น สวยใสเดิมจากโรงงานนี่ดู mark นี่ ชัดๆเลยนะครับผมอ่ะเคยขนหนักไหมฮึบ โอเคลอนกระบะสวยงามไม่มีการขนหนักอย่างแน่นอนนะครับผมนี่มามาเช็คตรงนี้ เห็นชัดเจนนะครับผมทุกอย่างสวยใสมาด้านนี้ปึ๊บ โอเคมาทุกอย่างเห็นชัดเจนจากโรงงานทั้งบ้านเลยประตูซ้ายเช่นเดียวกันนะรอยพับเดิมๆเป๊ะๆจากโรงงานนะผมเป๊ะเม็ดเม็ดทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น ไม่มีการเปิดชนประตูบ้านไม่มีการแบบ แก้งานเลยอ่ะสีเสือนี่เดิมๆจากโรงงานเป๊ะๆทุกสำรวจไม่มีการตกสำรวจเกิดขึ้นทุกอย่างต้องได้เห็นนะครับ ประตูไม่ไขประตูไม่ไขนะครับด้านซ้ายโอเคกระดูกงูจัดไป เอาล่ะ ถ้าชอบแล้วก็จัดการนะอย่างที่บอกนะครับผม ว่า ราคาเนี่ยต่ำกว่าคู่แข่งเกินแสนแน่นอน ยังไงก็เกิน แถมสมรรถนะเนี่ยรับรองได้เลยว่าไม่แพ้กันนะจ่ายหกกลางๆเนี่ยซื้อคู่แข่งซื้อได้แค่ ซื้อได้แค่ไม่มีโฟร์วิวนะเอออันนี้ได้โฟร์วิวไปด้วยนะครับผมถ้าชอบนะถูกใจแน่นอนจัดไปได้ดูสุดๆโอ้โหนี่มาพิเศษเห็นชัดๆนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะก่อนไปลองก็เดี๋ยวไปพูดถึงออปชันเล็กน้อยแล้วกันเพราะว่าตัวนี้มันจะ แตกต่างจากตัวธรรมดาอยู่พอสมควรนะผมเราไปดูออปชันกันนิดนึงว่า V-Cross ตัวใหม่ๆตัวเนี้ยมีอะไรมาให้กันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็น Daylight แล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับลูกแก้ว นะครับผมไฟเลี้ยวมาอยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกอยู่นี่อ่าก็คือ all new แล้ว หน้าใหม่สุดๆของเขาเลยนะครับผม V-Cross มีซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยนะของสองสีตัดกันนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับ รีโมทที่บอกไปแล้วเนาะ ไม่ต้องใช้ได้แล้วนะก็คือเป็น keyless ตัวไฟฟ้าต่างๆมีมาให้ครบภายในสีน้ำตาลเบาะสีน้ำตาลที่บอกไปได้ feel ยุโรปนะครับกันลื่น ปรับไฟสูงต่ำด้านหน้าหมายถึงว่ายกแหงนขึ้นลงนะไฟหน้านะครับผม Cruise Control นะมีมาให้ครบหมดเลยพวงมาลัย multifunction นะครับเอาไว้เล่นเพิ่มเสียงลดเสียงต่อบลูทูธอะไรได้รวมถึง Push Start อ่ะต้องเหยียบคลัตช์ดีกว่าลืมไป โอเค Push Start นะครับ แล้วก็ไปจอใหม่เรียบร้อย ไมล์แท้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรแอร์ดิจิตอลนี่อันนี้มีมาให้เหมือน MU-X เลยลักษณะแบบนี้นะครับผมรวมถึง โฟร์ wheel drive นะครับ Navigator ที่มีมาให้จากโรงงานเรียกว่าไม่ต้องไปหาวิทยุที่มันเป็น Android เลยมาให้เลยอันนี้คืออัปเดตมาให้เลยเกียร์หก speed แล้วเรียบร้อย นะครับผม Diff Lock อ่ามี Diff Lock ให้เรียบร้อยกันลื่นอะไรมาให้ต่างๆมีให้ครบหมดเลย ยู เอส บี ปึ๊บ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบอะไรต่างๆยังมีให้ครบหมดที่ผมชอบไม่รู้ใครไม่ชอบไม่รู้นะคือผมอาจจะเป็นคน low-tech นะเก้าสิบรุ่นปลายๆอ่ะ เบรกมือ คือรู้สึกเกียร์เบรกมือไฟฟ้ากูรู้สึกโหวงๆว่ะเวลาไปล็อกอะอันนี้มันแบบมันมั่นใจอะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะอันนี้พูดจริงว่าชอบส่วนตัวนะครับอ่าแล้วก็เบาะไฟฟ้าที่มีมาให้จากโรงงานนะครับปรับสูงปรับต่ำได้ด้วยเออใครตัวเตี้ยแบบผมเนี่ยก็จะปรับสูงก็ได้อ่าใครตัวสูงแบบลงต่ำก็จัดการกันไปได้เลยไปลองขับได้ดีกว่านะไป option ลงรถแบบนี้ไปลองขับกัน ไม่ได้ซื้อนานมากแล้วดีแม็กเนาะตั้งแต่แบบว่าเครื่องพันเก้าอ่ะแต่นี่เครื่องสามพันไง มีเนไง ไอดิจิตอล โฟวิลโอ้โห ปีสองพันยี่สิบ รถห้าปีไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับผมถ้าจะบอกว่าท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโฟวิลก็ต้องเล่นเกียร์ธรรมดาเลยนะพูดถึงนะมันถึงจะแบบใช้งานได้แบบสุดยอดของจริงจะไปลุยไปไหนไปได้เลยนะครับผมแต่คันนี้ ขับโก้อย่างเดียวนะไม่เคยได้ลุยจริงกับตัวที่ต้องบอกว่าเป็น โฟร์ wheel ที่เป็นเครื่อง สามพัน ด้วยนะคือเป็นตัวท็อปสุดๆของเราเป็นตัว แซด พี เป็นตัวสูงแท้โรงงานเป็น โฟร์ wheel โอ้โห หน้าใหม่สดนะออปชั่นข้างในนี่ MU-X เลยอ่ะ นี่คือ MU-X เลยนะท็อปท็อปข้างในเลย ไม่มีอีกแล้วนะ isuzu อืดๆอะไรอ่ะนั่นมันความเชื่อเก่าแล้วนะเออไม่มีต่อไปแล้วตัวสมัยใหม่ก็สบายๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่เถียงนะ ศูนย์สี่ ไปจนถึงหนึ่งหนึ่งอะไรที่มันอืดๆอ่ะ ยังก็ไม่เถียงก็อืดกว่าโตโยต้านะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีแหละสบายๆเลย เอาไปแค่หกห้าเก้าพอ นะสบายๆนะกับรถ โฟร์ wheel ถ้าใครมองหาอยู่ก็ต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาดกับสภาพแบบนี้ด้วยนะมัน warranty มันไม่มีแล้วแต่ถ้ามาคุยกันนะผมมี warranty ให้นะครับผมไม่ได้เป็นเครื่องเกียร์กล่องนะครับผมจัดการให้หนึ่งปีเต็มเลยเข้าสู่ได้ทั่วไทยไปเลยนะ isuzu นะครับผมไปได้ทั่วไทยและศูนย์แม่งเยอะมากด้วย isuzu นะหกเกียร์แล้วไม่น้อยหน้าใครแล้วนะไม่มีแล้วกระบะห้า speed อะไรอะ หมดยุคไปแล้วทุกอย่างทันสมัยหมดนะครับผมแล้วก็ คู่คนไทยเหมือนกันนะตัวนี้ทำเป็นเล่นนะ ดีแม็ก นะ Vigo Revo อะนะครับ แม้ว่าคู่แข่งมันจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะแต่ isuzu ยังขอใช้ชื่อเดิมอยู่ว่า ดีแม็ก อ่าก็ถือว่า โอเคและพร้อมมาก ถ้าพูดแบบไม่อวยนะสิ่งที่ Revo มีแต่เขาไม่มีก็คือความแรงที่แรงกว่าแต่สิ่งที่เขามีแต่ Revo มีผมว่าก็คือเรื่องของช่วงล่างนะช่วงล่างจะแบบว่าเหนียวกว่า อันนี้พูดแบบไม่อวยนะใครชอบแบบทางนั้นก็ไปทางนั้นใช่ป่ะใครชอบสไตล์นี้ก็มาทางนี้คนก็ชอบบอกว่า ดีแม็ก มันดูแบบว่าผู้ใหญ่ใช้คนแก่ใช้อ่ะแต่ตั้งแต่หลังปีพวกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมาแล้วอ่ะ หน้ามันไม่ตลกแล้วนะเว้ยหน้ามันไม่งงแงงงแงงแล้วนะหน้ามันแบบหล่อแล้วนะสมัยก่อนไม่เถียงเลยจริงๆอ่ะว่า ดีแม็ก แม่งเหมือนรถคนแก่ใช้เลยอ่ะคือเขาใช้ที่แบบว่าการใช้งานอย่างเดียวจริงๆนะรูปลักษณ์ไม่เกี่ยวนะสมัยก่อนนะเนาะแต่มาถึงวันนี้ก็มีเรื่องของรูปลักษณ์เข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยแล้วดูดิ ทุกอย่างให้หมดนะครับผมไม่มีอะไรที่แบบว่า หายไปเลยอ่ะในที่รถควรจะมีรถสมัยใหม่ควรจะมีนะไม่ว่าเป็น cruise control map อะไรต่างๆเนี่ยแม่งมีครบหมดเลยอะไรแม่งออกไปแบบ racing เลยอ่ะ ไปลองกันโค้งหนึ่งนะรถใหม่ๆไมล์แท้แสนโล ถ้าเราหา Revo โฟร์ wheel เนี่ย ไม่ไปนู่นเลยนะ ไปแบบ เผื่อต้องมีเลขแปดนะเว้ย ถึงอยู่แล้ว ถึงอยู่แล้วนะเว้ย เพราะว่ามันเป็นรถเหมือนรถออเดอร์เหมือนกันนะรีโวอ่ะ มันไปอยู่ต่างประเทศได้ไง เออ เป็นรถออเดอร์เลยแหละ เนี่ย แล้วมันก็ถูกกว่ารีโวเนี่ย แสนกลางอ่ะ เหมือนซื้อคันนี้แล้วซื้อรถเก๋งได้อีกคันเนี่ย เออ ก็ใครหาใช้นะ ก็เรื่องของความอะไรต่างๆ เรื่องของความแบบว่าศูนย์บริการความไว้ใจในคนไทยเนี่ย มันมีครบอยู่แล้ว ผมสรุปราคาอีกทีนึงแล้วกันนะ เราอยู่กับ ดีแมค นะ เป็น V-Cross นะครับผมปี สองพันยี่สิบ สี่ ประตู โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดานะครับผมตัว แซด พี ตัวท็อปสุดๆ วันนี้เอาไปแค่ หกห้าเก้า พอนะครับผม หกห้าเก้า รถอยากซื้อสดเนี่ย ไม่มีบวก VAT นะ รถเราไม่ใช่รถประมูลนะครับ เป็นรถที่ซื้อจากเจ้าของมานะครับ การจัดไฟแนนซ์เนี่ย ก็ไปจัดหน้าบ้านได้เลยนะ หรือทางผ่านแอป เดี๋ยวนี้ธนาคารมีทางผ่านแอปแล้วนะ สะดวกสบายมากๆแล้วเบอร์เดิมเลย ศูนย์แปดหนึ่งครับ หกหนึ่งเก้า หกสามเจ็ดเจ็ด กับทุกช่องทางนะครับที่ซุปเปอร์พีรถมือสอง อีกอย่างนึงคือหน้าจอนะ ถ้าเอาแบบสะดวกรวดเร็วเลยนะหน้าจอ ขอรูปเลยครับ คันไหนก็บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวน้องแมวเขาจัดการให้ วันเนี้ยวันที่รถเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรอบคันให้ชม หน้าตาเป็นไง รถ ห้า ปีไม่แสนโล ราคาแค่หกกลางๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันไป